สวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะทำเมนูเบอร์เกอร์หมูนะคะ อันนี้หมูบด หนึ่งกิโลกรัมค่ะ หวานก็ใช้เนื้อหมูที่มีมันติดหน่อยนึงนะคะ ถ้าเพื่อนที่ไม่ชอบมีมันติดนะก็ใช้หมูบดหมูล้วนเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวหวานก็จะไปทำในส่วนผสมของหอมใหญ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้หวานก็จะใส่เนยเค็ม สองช้อนนะคะ แป๊บเดียว ขั้นตอนนี้หวานก็จะใส่เนยเค็ม สองช้อนนะคะ เราก็ละลายเนยก่อนค่ะ แล้วเราก็นำหอมหัวใหญ่สับค่ะ เราไปผัดเลยนะคะ นี่เลย พอใส่หอมใหญ่ไปแล้วนะคะ เราก็ใส่ซอสมะเขือเทศ หกช้อนโต๊ะค่ะ โอเค แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดจนหอมเลยนะคะ
อ๋อ มันจะมีรถไฟอยู่
หอมหัวใหญ่หวานก็ใช้หนึ่งลูกครึ่งนะคะ ลูกใหญ่ค่ะ นี่เราก็ผัดจนหอม แล้วก็ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้เย็น พอหลังจากที่หอมใหญ่ของเราอ่ะเย็นแล้ว เราก็จะนำไปผสมกับหมูบดของเราเพื่อที่จะหมักนะคะ ในขั้นตอนนี้ส่วนผสมก็จะมีน้ำหมักเฮียชาตินะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนใช้ทุกครั้งเราเขย่าให้เข้ากันก่อนนะคะ หนึ่งกิโลกรัมหวานก็จะใส่น้ำหมักสองช้อนโต๊ะค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้น เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นวดให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะ พอนวดส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ที่เราพักเย็นแล้วนะคะ ที่เมื่อกี้เราทำอ่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมหัวใหญ่นี้หวานใช้หนึ่งหัวครึ่งนะคะ แล้วก็จากนั้น เราก็ใส่ไข่แดงค่ะ สองฟองนะคะ ต่อหมูหนึ่งกิโลกรัม นี่ เราก็ นวดให้เข้ากันอีกทีนึง ขั้นตอนนี้เราจะไม่ใส่น้ำนะคะ นะคะ หวานก็แช่หมูมาได้ สามสิบ นาทีแล้ว เมื่อกี้หวานลืมบอกไปค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะแช่มากกว่า สามสิบ นาทีก็ได้นะคะ แต่ต้องแช่ดีๆให้ความเย็นถึงจะได้ไม่มีกลิ่นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหวานก็จะนำไปปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำไปจี่ในกระทะเลยนะคะ หลังจากนั้นหวานก็จะใช้ช้อนตักหนึ่งช้อนแบบนี้ แล้วก็จะปั้นเป็นก้อนก่อน แล้วก็บี้ให้เป็นแบนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอาให้บางๆเลยค่ะ นี่ บางๆอย่างนี้เลยนะคะ เราก็จะไปวาง บนกระทะนะคะ นี่ค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่มี ตัวพิมพ์ก็สามารถใช้ตัวพิมพ์ที่เป็นตัววงกลมนะคะ ได้นะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเอาหมูลงในกระทะเพื่อนๆต้องทา ด้วยเนยจืดก่อนนะคะ เราก็ ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเรามีตัวพิมพ์ปั้นจะสวยกว่านี้นะคะ จากนั้นก็รอสักพักหนึ่งแล้วเราก็กลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะทำในกระทะธรรมดาก็ได้นะคะ แต่เพื่อนๆต้อง ใช้ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวหมูของเราจะไหม้ก่อนนะคะ ขนมปังหวานก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เราซื้อในแมคโครค่ะ ส่วนขนมปังนะคะ หวานก็จะนำไปจี่ในกระทะอย่างนี้ก็เช่นกันนะคะ เราจะจี่แค่แป๊บเดียวเอาให้ ด้านในด้านล่างนะคะ เอาให้มันเหลืองหน่อยนึงแล้วก็มีความหอม เอาแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องจี่นานเดี๋ยวขนมปังของเราจะไหม้ซะก่อนนะคะ ผักหวานก็จะใช้ผักกาดแก้ว แล้วก็ผักสลัดกับมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศจะหั่นชิ้นบางๆอย่างนี้ ถ้าใครชอบหอมหัวใหญ่ก็ใช้ได้นะคะ ผักตามใจชอบเลยค่ะ แล้วหวานก็จะมาจัดเบอร์เกอร์ของเราเลยนะคะ ขนมปังชิ้นนี้หวานก็จะทาด้วยน้ำมายองเนสค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผัก ผักกาดแก้วนะคะ อืม แล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศ แล้วก็ตามด้วย หมูที่เมื่อกี้เราจี่ไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยผักสลัดนะคะ แล้วก็มะเขือเทศอีกทีนึง ผักเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ว่าจะใส่ประมาณไหน ขนมปังชิ้นที่สองเนี่ยหวานก็จะทาด้วยน้ำมายองเนสอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อย หรือถ้าเพื่อนคนไหนที่ชอบซอสมะเขือเทศก็สามารถใส่ลงไปได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ ใส่แน่นๆ โอเคค่ะ ผักก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบว่าชอบใส่ประมาณไหนเท่าไหร่ก็ตามใจได้เลยนะคะ โอเคค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย